มาชมเมืองบาติสลาวากันต่อค่ะ เพราะมันเป็นช่วงล็อกดาวน์ก็เลยมีเวลาว่างที่จะเดินออกมาสูดอากาศบ้างนะคะ มันก็จะ เนี่ยค่ะ เดินมาสูดอากาศกันบ้าง มาจะไปเดินบนเขากันค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น สี่แยก ใจกลางเมืองเลยค่ะ ใจกลางเมือง ห่างจากตัวที่พักประมาณ2ป้ายรถเมล์ นี่คาสิโนนะคะคาสิโน คลับบาร์จะพาเดินเข้าไปในเมืองนะคะ ทิ้งระยะห่าง2 เมตรด้วยนะคะเด็กๆ เนี่ยค่ะเป็นเมืองเก่า เมืองเก่าของบาติสลาวา ว่างๆเดินสูดอากาศหายใจ ค่ะ เก่ามาก
มันก็เลยนะเดี๋ยวดูโคลิบา โคลิบาก็มีป่าเนาะ
หลาน มากับหลานค่ะหลาน ไปเยวินนั่นแหละเพราะว่าเราไม่ค่อยจะมีเวลาไปกันเดี๋ยวเปิดงานแล้วก็นัดกันยากอีก เป็นนั่งที่ดื่มกาแฟนะคะแต่ตอนนี้ปิดตัวหมด นี่ก็เป็นผับนะคะ Angel Club ค่ะ Angel Club 3ชั้นเลยค่ะตรงนี้เป็นของฝรั่ง เปิดทั้งคืนทั้งวันที่นี่แต่ตอนนี้ปิดทั้งหมดเหมือนกัน จิบตอนแรกนะดุงมาเบิ่งตรงนี้จะเอาร้านนวดตรงนี้แหละ นะ มันเปิดไม่ได้มันมีใบ เซอร์วิส เขาให้เซาอยู่ได้แล้วกับบ่แพง บ่แพง ตอนนี้มันเป็นร้านไอ้เก็บปับ ทำไม
แม่เขาบอกว่าถ้าไปตรงนี้มันก็มีแค่ตรงข้างล่างเพราะมันขึ้นข้างบนไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วทีนี้ก็เลยบอกว่า ถ้าไปก็ไม่ไปโพลีบาเพราะว่ามันมีทางเดินในป่ามันก็เดินไปหลายที่ไปได้
ไปเยวินนี่แหละเพราะว่าเราป่าเราก็ไปกันบ่อย เยวินมันไม่มีโอกาสเราก็จะไม่ได้ไป ถ้ารวมตัวกันไม่ได้แล้วพอเปิดงานมาก็ห่วงงานกันทีเนี้ย ก็ไม่ได้ไปอย่างป่าเดี๋ยวก็เก็บเห็ดเดี๋ยวก็เก็บเห็ด
ก็บอกว่าเดี๋ยว
เนี่ยค่ะ โบสถ์เขาเรียกอะไรนะไวท์คล็อกเหรอ
ชื่ออะไรไม่รู้
อันนี้น่าจะเก่ามากนะคะดู
ชื่ออะไรแต่ขึ้นไปข้างบนอยู่
พี่เห็นฝรั่งมันมาถามตอนที่มันมาที่ร้านบอกว่า White Clock อยู่ตรงไหนพี่คิดว่าตรงนี้เลยพี่ก็ชี้ใหญ่เลยนะ <laughs> เธอเดินไปนะ <laughs> น่าจะใช่ White Clock กันแหล้ว อันนี้สร้างปี1757ค่ะ1757นะคะ สร้างมาตั้งแต่ปี1511โอ้ไม่ใช่สิ1757โอ้มันเริ่มสร้างตั้งแต่หนึ่ง stop อะไรเนี่ยเมโคลา นะคะ White Clock นั่นแหละพี่ได้ยินฝรั่งมันถามอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเข็มทิศเดินทางทั่วยุโรปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวียนนา 57 กิโลเมตร ปารีส 1,094 ลอนดอน 971 กิโลเมตรนะคะ นิวยอร์ก พี่อลินคุยโทรศัพท์กับลูกที่ย้ายไปอยู่บ้านพักคนไม่สบายอะพี่
ใครไม่สบาย
ก็ลูกชายเขาไงเขาย้ายออกจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งอะ เพราะที่ตรงที่เขาอยู่มันไกลจากการดูแลของน้องเขาเปล่าแม่
อ๋อเราดูคุยกันใช่ไหม
เขาคุยลูกกับลูกเขาอยู่ออสโล 1,373
ทำเหมือนจะมาใหม่ด้วยมันตั้งใจทำเลยนะ ทำเหมือนจะมา
แม้หนูเพิ่งเป็นเด็กใหม่พี่โตเกียวก็มีนะคะ 9,000 กว่านะคะ มีเป็นเข็มทิศค่ะเป็นเข็มทิศ เนี่ยค่ะ ดูนะคะ ที่นี่จะเป็นกลางเมืองซึ่ง เมื่อก่อนที่ยังไม่มีโคโรนามันจะมีคนเดินเยอะมากค่ะ ตรงนี้เรียกว่าไหลชนกันได้เลยค่ะ เพราะมันจะเป็นเหมือนบ้านเราก็คือ walking street เป็นเหมือน walking street นะคะ แล้วก็จะเป็นจุดของฝาก จุดของฝาก ที่นี่ร้านนวดไทยเราก็จะเยอะมากนะคะ ร้านอาหาร ร้านนวด แล้วก็จะเป็นร้านของเวียดนามบ้างของ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น walking street เหมือนบ้านเรา คือจะไม่มีกัน ถ้าปกติไม่มีโคโรนาที่นี่จะไม่นอนค่ะสว่างทั้งคืน ทั้งคืนทั้งวันเปิดได้เลย เพราะว่าเป็น walking อะไร ลูกอม thank you thank you ก่อนเดินทางมีการให้ลูกอมกันด้วยนะ <laughs> นี่ค่ะ Dior ก็มีนะคะ Dior ก็มี แล้วก็เป็นร้านนวดไทยนะคะ ก็จะเป็นร้านนวดไทย ก็จะเป็นหวัดนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นโคโค่ชาแนลนะคะ กระเป๋าแบรนด์ที่เราใช้กัน ราคาไม่สูงมาก พอซื้อได้ค่ะ ถ้าเป็นชาแนลตรงก็คงจะนี่เป็นโคโค่ชาแนลแบรนด์อิตาลีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ที่นี่นิยม นี่ค่ะจะเป็นศูนย์ของฝาก ตรงป้ายฟาร์มเฮาส์ก็จะเป็นร้านนวดของเราอยู่ข้างในโรงแรมด้วยนะคะ เรามีกันอยู่สองที่ มีสองเพจเพื่อทำงานนะคะ ร้านขายของฝากก็ยังจะเปิดอยู่ ส่วนกาแฟก็จะไม่เปิดนะคะสวยไหมคะเขาจัดตอนช่วงคริสต์มาสอะค่ะ เอาฟางมาทำรูปดาว รูปคน รูป angel รูปนางฟ้า ก็จะเป็นร้านของฝากอะค่ะนะคะสวยไหมคะเดินไปตรงนี้มาจะได้ดูลานก่อนหรือจะไปมุมนั้นไปมุมนั้นก็ได้ จะไปตรง ไปใต้รถเมล์ใช่ไหมโอเค แล้วยายล่ะ
ฉันนะบอกไม่ให้ชวนชวนจนได้ยังบอกไปไหนเดินยังไง
คอยดูนะ ถ้าใครแบบว่า รีบกลับนะ ฉันจะโวยวันนี้ใครบ่นปวดขาฉันจะโวย โอเคนะ ตอนขึ้นเขานะ เดี๋ยวมันจะปวด มัน เนี่ยค่ะ เราจะทำงานอยู่ข้างในนี้เป็นโรงแรมค่ะ สกายลิโฮเทลค่ะ ร้านใครเนาะทำไมมันปิดมิดชิดขนาดนี้เนาะสงสารตัวเองจังเลยป้ายก็โดนเก็บจนหมดค่ะ ได้แต่ Where are you <laughs> Where are you <laughs> We working here but this cannot open. Where are you? We are working here. เนี่ยค่ะ นี่เป็นที่ร้านมาเปิดเป็นเพจที่สองของ Sky Hotel เราจะทำงานข้างในนี้มีซาวน่ามีครบนะคะนี่ก็จะเป็นร้านพี่น้อยค่ะ ร้านพี่น้อย อันนี้ก็ไทย massage เหมือนกันค่ะ คือตรงนี้ก็เป็น walking street ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทุกคนก็คนไทยส่วนใหญ่ แล้วก็ยังมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังมีอีกหลายร้านมากเลยค่ะ ตอนเนี้ยเนี่ยค่ะ นี่ก้อนหินใหญ่มากนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนค่ะ เนี่ย
จะหลุดไหม
ไม่หลุดหรอก แข็งแรงและอดทน เนี่ยค่ะ ก็จะไม่มีคนเดินเลย
อ๋อหินเป็นหินสองสีเหรอ
อันนี้ เดี๋ยวจะพาขึ้น ไปดู อีกคลิปนะคะ วันนี้มีโอกาสมาก็จะลงเยอะๆหน่อย ทำเป็น story ไว้เวลาเราไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเราก็ยังมีโอกาสได้ดูใน YouTube ของเราเองนะคะ เพราะโอกาสที่เราจะได้ถ่ายมันก็มีค่ะ แต่มันก็ ถึงเวลาทำงานก็คือต้องทำงานกันนะ
นี่ไงบาโคที่พี่ลุงบอกอะ
มันคืออะไรนะ
ได้หินก้อนนี้แหละ
ใช่ไหม
บาโคริ
บาคาริต เนี่ยค่ะ มันก็ โอกาสมันก็ไม่เยอะ แต่เราก็อยู่ทำเป็น story ไว้ก็โอเค โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า